สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรนะครับ นี่ลูกค้ามาซื้อเครื่อง คูโบต้า ZT นะครับ ร้อยสี่สิบพัทนะครับ ตัวใหม่ ได้ทำการลองเครื่องนะครับ ได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องครับ เติมน้ำมันแล้วนะครับ จะลองเครื่องกันนะครับ สินค้ารับประกันสามปีนะครับ จากศูนย์คูโบต้านะครับ นี่ตอนนี้จังหวะเดินเบานะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ขอบคุณครับ